ออกมามองฟ้าที่ดูกว้างไกล
สวัสดีครับแฟนคลับของฟิลิปนะครับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ตลาดล้มปุกเอ้ยไม่ใช่ครับนะฮะ มาดูดารานะครับ นักร้องสาวสวยนะครับ สาวใต้นะครับได้ข่าวว่าเป็นสาวใต้ด้วยนะครับโอ้คุณนัทมีเลีย
ออกมามองฟ้า ที่ดูกว้างไกล
นะครับเป็นรายการเกมพิศวงนะครับซึ่งคุณนัท มีเลียนะครับมาคนเดียวนะครับนี่คุณนัทมีเลีย ใสนะครับโอ้โห หน้าตาใสๆเลยเด็กเลยนะครับ แสดงมายากลโชว์นะครับนี่นะฮะ ฟิลิปกับนัทมีเลียนะครับปี 2540 ครับนะฮะรายการเกมพิศวงนะครับ
ออกมามองฟ้า ที่ดูกว้างไกล
ครับเจอวันนั้นก็ได้มีโอกาสนะครับนี่นะฮะ ขอลายเซ็นครับ คุณนัทมีเลียนะครับนี่นัทมีเลียเซ็นเรียบร้อยนะครับระหว่างที่สอนเสร็จผมก็ได้ ขอลายเซ็นนะครับน้องนัทมีเลียนะครับเซ็นให้พี่ฟิลิปเรียบร้อยนัทมีเลียนะครับนี่ลายเซ็นนะครับ นะในยุคนั้นเป็นพรีเซนเตอร์ของโค้กด้วยนะครับอันนี้ น้ำไม่มีแต่ว่าขวดยังอยู่ในสภาพดีเลยครับกระป๋องอยู่ในสภาพดีนะครับ อันนี้ ไม่น่าเชื่อครับว่าไม่มีน้ำแล้วนะฮะแต่ว่าสภาพ นะฮะยังอยู่ในสภาพดีเลยนะครับแต่ของทาทายังนะครับยังมีน้ำอยู่เต็มเลยของทาทายังนะครับของน้องนัทมีเลียนะครับ สภาพของกระป๋องโค้กนะครับยังอยู่ในสภาพดีเลยนะครับแต่ว่าน้ำระเหยหมดแล้วนะครับแต่ของคุณทาทายังนะครับนะฮะก็ ปี 41 นะฮะเพราะฉะนั้นของนัทมีเลียก็มาปี 41 นะครับ นี่ยังอยู่ ครับ น้ำยังอยู่เต็มเลยนะครับ ของคุณ ทาทายังนะครับอันนี้หมดเลยแต่ว่าสภาพกระป๋องยังสวยงามเลยนะครับ ยุคนั้นก็เป็นยุคของแฟชั่นนะครับนะฮะ มีดาราทุกคนเลยนะครับ ก็อันนี้ก็ของคุณ มอสนะฮะอันนี้ของคุณมอสคงจำได้ของคุณมอสแต่ว่า ระเบิดฉีกไปเลยครับน้ำพุ่งนะครับหายไปเลยนะฮะ ของคุณเบิร์ตแต่คุณเบิร์ตของผมไม่รู้หายไปไหนของคุณเบิร์ตนะครับ ก็มีดาราดังๆนะครับตอนนั้น บริษัทโค้กก็จับมาเป็นสปอนเซอร์หมดเลยนะครับแม่ไม่จับฟิลิปเซ็งจริงๆเลย ใครบอกว่าฟิลิปโค้กไม่สนับสนุนมีครับนี่ไงโค้กมี นะครับโค้กก็มีนะครับนี่ เห็นไหม ว้าวมีเลยนะครับฟิลิปมายากลนะครับโค้กก็พิมพ์ชื่อให้ด้วยฟิลิปมายากลนะครับโอ้ว้าวเป็นไงนะครับ ว้าว อันนี้ไม่ต้องดังครับ สั่งโค้กตามโควต้าเขานะครับเขาก็ทำให้คุณเลยนะครับว้าว
ออกมามองฟ้าที่ดูกว้างไกล
ครับนี่ก็เป็นช่วงหนึ่งที่ฟิลิปได้มีโอกาสนะครับสอน ซุปเปอร์สตาร์ดารานักร้องดาราดังนะครับคุณนัทมีเลียนะครับอีกหนึ่งความทรงจำนะครับของฟิลิปมายากลวันนี้กราบลาไปก่อนก็อย่าลืมนางฟ้ามายากลนะครับสวยไม่แพ้ คุณนัทมีเลียนะครับตอบทุกโจทย์ในงานเลี้ยงของท่านนางฟ้ามายากล
เรานางฟ้ามายากลนะคะ ก็มีโชว์สุดพิเศษมาเป็นโชว์สุดท้ายให้กับทุกท่านได้รับชมนะคะ สอง ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเรานางฟ้ามายากลนะคะก็
วันนี้กราบลาไปก่อนครับกราบสวัสดีครับเย้
Antos DJ.